สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่เกาะกูดกันนะครับ เรามีกิจกรรมร่วมกันอยู่ที่ สาม วัน สอง คืนด้วยกัน วันนี้เป็นการทัวร์ของบริษัท The Racing Group และบริษัท เบลบลูมนั่นเอง เรามีกิจกรรมอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปพบกันดีกว่าครับ เดี๋ยวเราก็โฟนช่วยดิ โอ้กูว่าอยู่ทำไมมันเหนื่อย
เดี๋ยวเรืออีโฟนนี่แหละมันเร็วเนาะเบา
โอ้ยเรืออีโฟนมึงแล้ว
โฟนมึงจะพายแบบนั้นสิ
กูไม่ได้
อ๋อ
กูก็เพิ่งจะสองแจ๊ะเนี่ย
โฟน ถ้าจะไปขวาต้องพายซ้าย
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ฉันพายมาคนเดียวฉันก็ฉันนิ่งแบบสบายมาก อันนี้ไปไม่เป็นเลยอ่ะ
ใช่ เราต้องมีสตินะคะ พี่ลีนาดบอกมาค่ะ
อันนี้เรือเรือเรืออะไรหักอ่ะ
อันนี้เป็นเรือ
อ้าวมา
อ๋อ ถ่ายฝั่งนู้นถ่ายฝั่งนู้น กดไมค์อันนี้สามารถกดถ่ายได้ตลอดใช่ไหม
ใช่
นู่นถ่ายเขาฝั่งนู้นก่อนแล้วก็ค่อยถ่ายฝั่งนี้
มันถ่ายได้ตลอดเดี๋ยวเราค่อยไปตัดเอา
ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งแล้วก็สลับกล้องกัน
อ่า
เราไปใกล้ป่าชายเลนไหม มันจะได้ดูธรรมชาตินะ
Happy มากเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ท่าเรือ
พี่เรืองพูดใหม่สิ สวัสดีค่ะวันนี้บุญเรืองบุญเรืองเองค่ะ
สวัสดีค่ะ เรื่องไงค่ะ
ว้ายรอนหนีมัน
เรื่องความเชื่อ
เดี๋ยวก่อน
โอ้ยปลาขาวปลาไปยังวะเนี่ยว้าน
ไปทางไหนอะ
โหงัดมึง
ทำยังไง
โฟนซ้าย
เอาพายซ้ายสิ
โอ้ย มันบอกว่าจากซ้ายตี
โอ๊ยแผงกระนุย
เออ
โอ้ย my god
เรือหนีบนเรือแล้ว
โฟนซ้าย เออพอไปซ้ายมันไปขวาอันนี้โอ้มั่วเลยอ่ะ
โอ๊ย โอ้ยขำค่ะ
ไหนอะวิดีโอเมื่อกี้เนี่ย
เอาไม่ห่างกันเลยนะคะ
ตอนนี้เรากำลังจะ มุ่งหน้าสู่โกงกลางรีสอร์ทนะคะ ซ้ายครับ
เธอมาอีกแล้ว
เรือผัด
ตอนนี้
โฟนพายแบบนี้เออ
สาวไม่ไหว
ขวา ขวานะ
อ๋อพอขวาเสร็จหนูไปกองกลางพอซ้ายเสร็จไปกอง
เออ แล้วก็ซ้าย ซ้าย
สลับกันสลับกัน
เราต้องปลอดภัยนะ
เออ
โดนไหมนะ
มันเป็นวิคนบังคับข้างหน้าด้วยนี่
เอ้าไหนไหนว่าข้างหลังเป็นคนพายวะ
ข้างหลังเป็นส่งขับคนส่งขับเคลื่อน แต่ข้างหน้าเป็นคนบังคับ